อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาเพื่ออิบาดะห์ศาสนกิจ การละหมาดใช่ไหมใช่ การทำมาหากินใช่ไหมใช่ เป็นคำสั่งในอัลกุรอานหมดเลย นอกจากนั้นการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นอิบาดะห์ไหมใช่ ผมผ่านช่วงเวลาที่เกือบถึงแก่ชีวิต อายุ 20 ต้นๆ รถกระบะพลิกคว่ำ อายุ 14 รถมอเตอร์ไซค์คว่ำ อายุ 7 ขวบโดนรถมอเตอร์ไซค์ชน แล้วก็มีเหตุการณ์หลายต่อหลายอย่าง แล้วก็มาเป็นโรคอัมพฤกษ์ครึ่งตัวเนี่ยนะฮะ ก็ตอนอายุ 30 ต้นๆ ผมต้องตั้งคำถามแล้วว่าอัลลอฮ์ให้ผมรอดชีวิตมาเพื่ออะไร และอัลลอฮ์ต้องการให้ผมและคุณผู้ชมเราทุกคนอยู่บนโลกใบนี้เพื่ออะไร สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากคำตอบในอิสลามก็คือ มีชีวิตอยู่เนี่ยเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ดำรัสอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาเลย 1,400 กว่าปีว่าอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาเพื่ออิบาดะห์ อิบาดะห์แปลความหมายคือการทำตามอัลลอฮ์สั่งใช้ ศาสนกิจ การละหมาดใช่ไหมใช่ การทำมาหากินใช่ไหมใช่ เป็นคำสั่งในอัลกุรอานหมดเลย นอกจากนั้นการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นอิบาดะห์ไหมใช่ นั่นหมายความว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาพระองค์ทรงเมตตาให้ผมได้รู้ถึงเป้าหมาย2เรื่อง กับการที่พระองค์ทรงต่อเวลาชีวิตให้กับผม ข้อที่1 อัลลอฮ์เมตตาให้ผมกลับเนื้อกลับตัว ขัดเกลาตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเอง อันที่2 อัลลอฮ์ให้ผมสะสมความดีเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่ผมได้รับรู้ ทำหน้าที่อิบาดะห์ให้ดี เปลี่ยนแปลงตัวเอง เตาบัตตัว ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ใคร่ครวญ แต่อัลลอฮ์ไม่ได้ให้ผมมีชีวิตอยู่เพื่อไปเถียงกับชาวบ้าน อัลลอฮ์ไม่ได้ให้ผมมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะไปพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดี อัลลอฮ์ไม่ได้ให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อเนื่อง เพื่อให้ผมเป็นใครสักคนหนึ่งที่เมื่อวันหนึ่งชีวิตมีริสกีที่กว้างขวางและผมก็อยู่กับครอบครัวไม่ใช่แค่นั้น แต่ผมยังคงต้องทำหน้าที่ต่อ ในการที่จะส่งต่อกำลังใจแสงไฟแห่งความรักของอัลลอฮ์ให้มอบไปถึงคุณผู้ชม แม้ว่าจะทำสิ่งนี้มาระยะเวลากว่า 20 ปี ก็ยังคงตั้งใจที่จะทำต่อไปเพื่อให้คุณผู้ชมที่ติดตามรายการที่ชื่อว่าด้วยรักและศรัทธานี้ได้มีความสุข ได้เกิดความสงบในหัวใจ ได้รำลึกไปด้วยกัน แล้วพอรู้จักกันน่ะ รู้จักแล้วมันก็รักน่ะคุณผู้ชม มันก็ผูกพันน่ะคุณผู้ชม ถึงขนาดที่ถ้าไม่ป่วยปางตายก็ต้องมาจัดให้ได้นะคุณผู้ชมครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะรักใครก็ขอให้เราได้รักกันถึงขนาดจะไปอยู่ในสวรรค์ด้วยกัน ความรักไม่ได้แปลว่าตามใจกันทุกเรื่อง แต่ความรักคือตามใจที่อยู่ในกรอบของศาสนาอิสลาม พระผู้เป็นเจ้าเมตตามาแล้วส่งวิธีการที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้ามาให้กับเราผ่านท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องเรียนรู้และเลิกเสียเวลาชีวิต